หลังจากที่ล้างแล้วก็ไปเก็บมานะ สวนหน้าบ้านเล็กๆ ปลูกไว้ก็ไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อผัก อันนี้ก็จะแกงอ่อมหมูใส่พริกแกง เวลาแกงอ่อมก็ไม่ต้อง ตัดเล็กนะ ถ้าใครมีเขียงก็ใส่เขียงได้นะ แต่อันนี้เขียงคือไม่อยากใช้เพราะมันเป็นไม้ เพราะว่าได้ยินข่าวว่าถ้าเกิดเขียงคนเราอะใช้นานๆอะ มันจะขูดเอาเนื้อไม้เนาะ แล้วก็ทำให้เป็นมะเร็งได้ เราก็จะไม่ค่อยใช้เขียงมากเท่าไหร่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพริกแกง หมูก็อยู่ในเนี้ย อันนี้หมูเราออกมาไว้คือเราจะทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ กะเพราใส่ใบยี่หร่า ใส่ใบกะเพราไป อันนี้ก็จะเป็นผักที่มันอยู่ในตู้เย็นแข็งแล้ว เอามาออกมาข้างนอก แล้วก็จะผัดใส่กัน รอก่อนนะจ๊ะ ใส่น้ำมัน อุ้ย นิดนึงแค่นี้แหละ เพราะว่าเราจะผัดหมูก่อน ผัดหมูก่อนนะ แต่ว่ายังไม่เปิดไฟ ไฟเบอร์ 1 พอ เป็นกระทะไฟฟ้านะ เราใช้เตาแก๊สหมด แข็งอยู่เลยอะ เอาลงไปนั่นก่อน มันก็จะค่อยร้อน หมูชิ้นใหญ่เกิน เดี๋ยวเราจะทำการตัดก่อน เราจะไม่เอาออกจากตรงนี้นะ เราจะตัดตรงนี้เลย ตัดตรงนี้เลย กรรไกรจะคมมากเลยนะ มันเป็นกรรไกรทำกับข้าว ซื้อมาทำกับข้าวโดยเฉพาะนะ เวลาเราไปแคมป์ไปอะไรเงี้ย เราก็ หั่นไปชิ้นเล็กๆแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าเกิดเราจะ ตัดจะอะไรจะสับอะเราไม่ต้องเอาพกเขียงไปใหญ่เยอะมากมายนะ เรามีแค่กรรไกรตัวนี้ก็พอละ แกงอ่อมมันต้องชิ้นเล็กๆใช่ไหมล่ะ แต่อันเนี้ยเรา ตัดไว้เพื่อจะทอดหมู แค่นั้นแหละ อันนี้นะ ขนาดไขมันอะแน่นๆอะยังตัดขาดได้เลย แค่นี้เอง แล้วก็ผัดลงไปเนี่ย พริกแกงผัดลงไปให้หอม แล้วก็จะปรุงนะผงชูแล้วแต่ตามชอบ อันนี้ ผงชูรสหรือเกลือวะ น่าจะ ชูรสแหละ แล้วก็ใส่ตามที่เราต้องการ ใส่ชูรสแล้วก็ปลาร้านะ ไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่าเราจะใส่ กะปิด้วย ใส่แค่นี้พอ เราก็จะเคี่ยวให้มันละลาย เข้ากันกับ หมู น้ำไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะว่ามันจะออกมาจากผักอีก แค่นี้เอง เราปรุงแค่นี้ก็พอละ ต่อไปเราก็มาใส่ตัวผักตรงนี้เลย เคยไปทำกินที่โรงเรียนอะ ทำไม่เป็นหรอกนะ แต่ว่าเพื่อนบอกว่าใส่แค่นี้แค่นี้พอ แค่นั้นเองอะ แล้วก็น้ำผักมันก็จะออกมาเอง เนี่ยน้ำมันก็จะไหลออกมา แล้วก็ให้มัน เดือด สักพักนึง น้ำก็จะออกมาอีก ตอนนี้ก็สามารถชิมได้เลยนะ เพราะว่าหมูมันสุกไปแล้ว เหลือแค่ผักให้มันยุบลงเท่านั้นเอง อันนี้เป็นกระทะนะ กระทะไฟฟ้าที่สามารถผัดทอดแกงต้มได้เลยอะ ก็บอกว่าเตาแก๊สหมด เตาแก๊สหมดยังไม่ไปเติม เพราะว่าแก๊สมันแพงมาก แต่ว่าเราต้องเติมแก๊สไว้ เพราะอะไรรู้ไหม หนึ่ง หัวแก๊สเราจะเสียได้ ถ้าเกิดเราปล่อยไว้เป็นเวลานานๆ อร่อยมาก ขั้นตอนนี้แล้วแต่คนชอบใครอยากให้แบบผักกรอบๆอยู่ก็สามารถเอาใช้ได้เลย แต่ว่าใครต้องการให้แบบว่าพวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ยมันแบบสุกเละๆหน่อยอย่างเงี้ยนุ่มๆหน่อยก็นานหน่อยนะคะ ดูผักชนิดของผักได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดใครมีผักชีลาวเนาะหอมๆอ่ะเอาใส่นะบอกไว้เลยว่าแซ่บอร่อยหอม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แค่ตรงเนี้ยสุกก็ปิดกระทะไฟฟ้าแล้วก็กินได้เลย